สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่อยู่ทางบ้านทุกๆท่านนะครับ ผมบอมที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะฮะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวบอมจะพามาชมรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นรุ่นยอดนิยมเลยนะสำหรับคันนี้นะครับคือรุ่น เจ็ด ที่นั่งนะครับผมเป็นตัวรุ่นสปอร์ตนั่นเองนะ ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาท เป็นตัวเพิ่มแพ็กเกจมานั่นเองนะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวบอมจะเล่าให้ฟังนะครับว่าเพิ่มแพ็กเกจมาเนี่ยมันได้อะไรบ้างนะครับก่อนจะรับชมคลิปนี้นะครับ ฝากรบกวนกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ระหว่างชมคลิปเพลินๆเนาะเดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนของตัวรายละเอียดห้องเครื่องกันบ้างว่าจะเป็นยังไงสำหรับตัว Everest Sport บวกแพ็กเกจคันนี้นะครับเผื่อพี่ๆหลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ วิธีการเปิดฝากระโปรงครับก็ง่ายมากๆเลยนะครับเราเนี่ยเปิดประตูมาฝั่งผู้โดยสารนะครับผมทางด้านหน้านะครับ ตรงนี้เนาะและเราก็ดึงสลักตรงนี้มานะครับ เห็นไหมเขาจะมีรูปฝากระโปรงอยู่นะครับ เราดึงมาให้มันดังปึ้งนะครับ อ่าแบบนี้นะครับ และเราก็สามารถปลดล็อกออกมาและยกฝากระโปรงขึ้นได้ เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างแบบคร่าวๆนะครับ อันดับแรกเลยนะครับผมที่เห็นหน้าตรงนี้เนี่ยกระปุกสีเหลืองนะครับ จะเป็นกระปุกน้ำมันเบรกนั่นเองนะครับส่วนสีเขียวหน้าตรงนี้นะครับจะเป็นน้ำยา coolant นะครับ ส่วนกระปุกสีขาวฝาสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ จะเป็นที่ฉีดปัดน้ำฝนนะครับ และถัดมานะครับที่เห็นอยู่นะตรงนี้เนี่ยจะเป็นกล่องสีเงินเงินแบบนี้ ตัวนี้เนี่ยเขาจะเปลี่ยนระบบเบรกใหม่ไม่ใช่แบบหม้อลมแล้ว จะเป็น Electronic Brake Booster ครับ แน่นอนว่าตัวนี้เนี่ยมีระบบ Adaptive Cruise Control มาให้ด้วย เดี๋ยวบอมจะอธิบายให้ฟังนะครับว่ามันทำงานยังไงนะครับ ถัดมาตรงนี้จะเป็นหัวใจหลักสำหรับคันนี้นะครับสำหรับตัว Everest Sport บวกแพ็กเกจนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยให้พละกำลังเครื่องยนต์นะครับผมจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ หก สปีดนั่นเองนะครับ มาพร้อมกับตัวซิงเกิลเทอร์โบนะ เออ เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับ และด้านหน้านะครับผมในส่วนของตัวห้องเครื่องด้านตรงนี้เนี่ยจะสังเกตได้เลยว่ามันจะไม่มีในส่วนของตัวสายพานมูเล่มานะครับ หรือเป็นใบพัดหน้าเครื่องนะ เพราะว่า Ford Next Gen ตัวใหม่นะครับเขาเปลี่ยนจากใบพัดหน้าเครื่องตรงนี้เนี่ยมาเป็นใบพัดพัดลมแบบไฟฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำงานควบคุมด้วยตัวระบบดีเลย์นะครับอ่ะถัดมานะครับในส่วนของตัวแบตเตอรี่ของ Ford นะครับเขาจะให้เป็นแบตเตอรี่ขนาดใหญ่เลยนะจาก โฟโมโค นะครับเป็นรูปแบบของ เอ จี เอ็ม นะ ให้พละกำลังเนี่ยอยู่ที่ สิบสอง โวลต์นะครับ แปดร้อย ซี ซี เอ หรือ แปดสิบ แอมป์นั่นเองนะครับ คุณสมบัติของแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นแบตเตอรี่ที่ใหญ่ที่สุดในบรรดารถ พี พี วี บ้านเราณตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับ แบตเตอรี่ของเราเนี่ยคือเขาจะจ่ายไฟนิ่งและจ่ายไฟลึกด้วยนะครับ ที่สำคัญเลยรถ Ford ของเราเนี่ยมีในเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยที่เข้ามาใช้เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ Ford เนี่ยเลยจำเป็นที่จะต้องใส่ในส่วนของตัวแบตเตอรี่ในรูปแบบของ เอ จี เอ็ม ตัวนี้เข้าไปครับเพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งานของลูกค้านั่นเองนะครับ และที่สำคัญเลย ในส่วนของตัวท่อแอร์นะครับเขาได้ย้ายออกมาทางฝั่งทางด้านข้างตัวรถเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะไม่ติดกับตัวห้องเครื่องแล้วนะครับ แน่นอนว่าการที่ย้ายออกมาแบบนี้แสดงว่าแอร์ของเราเนี่ยมันจะเย็นฉ่ำและเย็นไวกว่าเดิมนั่นเองนะ เพราะว่าความร้อนของห้องเครื่องเนี่ยมันจะไม่ไปกระจายโดนในส่วนของตัวท่อแอร์ครับ มันไม่ไปสะสมความร้อนนั่นเองนะครับ มันเลยทำให้แอร์ของเราเนี่ยมันเย็นฉ่ำและเย็นไวมากขึ้นยิ่งกว่าเดิมนะครับและนี่คือคร่าวๆประมาณนี้ทั้งหมดสำหรับตัวห้องเครื่องของ Ford Everest คันนี้นั่นเอง ถัดมามาดูการตกแต่งภายนอกกันบ้างครับว่า Everest Sport บวกแพ็กเกจคันนี้เนี่ยตกแต่งอะไรกันไปบ้างนะครับ เริ่มต้นกันที่สีรถคันนี้ก่อนเลยนะครับ คันนี้เนี่ยเป็นสีเทาดำนะครับมาจากโรงงานนะ สวยงามมากๆนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวบอมกำลังจะเตรียมเอาไปเคลือบแก้วให้กับลูกค้านั่นเองเนาะไปทำเคลือบแก้วให้มันฉ่ำให้มันเงากว่านี้ เตรียมพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้านั่นเองนะครับ และถัดมาในส่วนตัวไปจะเป็นในส่วนของตัวกระจังหน้าที่เห็นอยู่นะตรงนี้นะครับ กระจังหน้าที่เห็นอยู่หน้าตรงนี้นะครับ จะเป็นกระจังหน้าของ Victor นั่นเองนะ เห็นไหมครับ ลักษณะของเขาเนี่ยจะเป็นกระจังหน้าตะแกรงขนาดใหญ่แบบนี้ครับ บอกเลยว่าเขามีความสวยงามในตัวนะครับ และในส่วนของตัวกล้องหน้าเนี่ยเขาจะมีตัวครอบมาให้ด้วยแบบนี้เห็นปะเออกันฝนกันน้ำได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ และในส่วนของตัวกระจังหน้าตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเขามีไฟ mini light มาให้ทั้งหมดถึง สาม ดวงเลยนะ เป็นสีเหลืองส้มแบบนี้ครับ เดี๋ยวบอมเปิดให้ดูนะครับ ชึบ นี่เป็นไง สวยงามนะครับ และที่สำคัญเลยจุดเด่นของกระจังหน้าตัวนี้เนี่ยแน่นอนครับว่าจะเป็นในเรื่องของตัวไฟ double light ที่เขามาให้ด้วยนะครับ จะเป็นไฟ double light สองดวงแบบนี้ครับเป็น แอล อี ดี ทั้งคู่เลยนะ โคมไฟของเขานะครับจะเป็นโคมไฟ Daytime Running Light เป็นแบบ C clamp นะครับมาพร้อมกับระบบไฟที่เรียกว่า Multi Reflector นะครับบอกเลยว่าให้ความสว่างตอนคืนได้เป็นอย่างดีนะครับมีทั้งระบบไฟสูงและไฟต่ำในตัวนะครับถัดมาด้านล่างที่เห็นนะตรงนี้เนี่ยจะเป็นชุดแต่งนะครับจากแบรนด์ Victor เช่นเดียวกันนะครับสวยงามมากนะครับพี่ๆเป็นชุดแต่งยอดนิยมสำหรับ Ford Everest ณปัจจุบันณตอนนี้เลยก็ว่าได้นะคือจุดเด่นของเขานะครับคือเขาจะเป็นชุดแต่งขนาดใหญ่นะเขาจะครอบเข้าไปนะครับจนถึงขอบไฟหน้าด้านบนตรงนี้เลยนะครับคือมันจะทำให้ตัวรถเนี่ยดูใหญ่และบึกบึนมากยิ่งขึ้นนะและที่สำคัญเลยในส่วนของตัวไฟตัดหมอกเนี่ยคันนี้เนี่ยมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นแบบ แอล อี ดี และที่เห็นอยู่นะตรงนี้นะครับจะสังเกตได้เลยนะครับว่าช่องต่างๆของเขาเนี่ยเขาจะเว้นในส่วนของตัวช่องเซ็นเซอร์ไว้ให้ด้วยนั่นเองนะครับนั่นหมายความว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะมีระบบที่เรียกว่าเตือนก่อนการชนมาให้นั่นเองนะครับและอย่างที่บอมบอกไปว่าคันนี้เนี่ยมีระบบ Electronic Brake Booster มาให้แน่นอนครับว่าคันนี้เนี่ยมีระบบ Adaptive Cruise Control นั่นเองซึ่งเขาจะทำงานควบคู่กับกล้องที่อยู่ด้านหน้าที่อยู่ณตรงนี้จะทำงานควบคู่กับในส่วนของตัวกล่องเรดาร์ที่เป็นกล่องดำๆแบบนี้นะครับคันนี้เนี่ยคือเขาจะสามารถ วิ่งตามรถคันข้างหน้าได้ด้วยตัวเองชะลอความเร็วตามรถคันข้างหน้า แล้วก็เบรกตามรถคันข้างหน้า และหากรถคันข้างหน้าหยุดนิ่ง คันนี้ก็สามารถหยุดนิ่งได้ด้วยตัวเองนะครับ เพราะว่าเขามีระบบ Adaptive Cruise Control และทำงานควบคู่กับในส่วนของตัวกล่องเรดาร์กะระยะ แล้วก็ตัว Electronic Brake Booster ด้วย แน่นอนว่าเวลาที่เราใช้ Adaptive Cruise Control ตัวกะระยะเนี่ยสามารถกะระยะได้ครับ มันจะมีให้ทั้งหมดอยู่ประมาณ สี่ ระยะนะครับผมเราก็สามารถเลือกได้ด้วยตัวเองนะ ถ้าเกิดเราเป็นคนที่ชอบแบบห่างๆหน่อย เน้นความปลอดภัยก็เอาอยู่ที่ระดับ สี่ เลยนะครับ หรือว่ากลางๆ สักระดับ สอง ระดับ สาม เอาให้มันแบบพอประมาณก็สามารถตั้งได้ด้วยที่พวงมาลัยนะครับ เดี๋ยวตอนที่ไปชมข้างในเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับว่ามันตั้งค่า Adaptive Cruise Control กะระยะยังไงนะครับ ถัดมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวล้อแม็กแล้วก็ยางคันนี้กันนะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะมาดูกันที่ล้อแม็กแล้วก็ยางกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นล้อแม็กเดิมๆนะครับของตัว Everest Sport คันนี้นะครับ จะเป็นขนาดอยู่ที่ขอบ ยี่สิบ นะครับ รัดมาด้วยยาง Goodyear นะ เป็นแบบ เอช ที ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีขนาดของยางเนี่ยอยู่ที่ สองห้าห้า นะครับ ทับ ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ เป็นยางเดิมๆที่ติดมาจากโรงงานเลย ซึ่งลูกค้าครับไม่ได้อยากจะเปลี่ยนในส่วนของตัวล้อแม็กแล้วก็ยางนั่นเองนะ ลักษณะของล้อแม็กของตัวสปอร์ตครับสังเกตง่ายๆเลย ถ้าล้อแม็กอันไหนเนี่ยที่เป็นสีดำเงา ปัดเงาแบบนี้มาให้นั่นคือเป็นรุ่นสปอร์ตนะครับ เป็นรุ่นเดียวที่มีการปัดเงาหน้าแม็กแบบนี้นะครับ บอกเลยสวยงามมากนะ แต่ถ้าเกิดพี่ๆอยากจะเปลี่ยนล้อแม็กเปลี่ยนยางก็สามารถทำได้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบอมแนะนำว่าควรต้องเปลี่ยนนะ เพราะว่าล้อเดิมเนี่ยเดี๋ยวบอมให้ดูในส่วนของตัวแนวตั้งตรงนี้แล้วกันแนวตรงเนาะอ่ะเห็นไหมครับ จะสังเกตได้เลยเห็นไหมว่า ล้อของเขาเนี่ยเหมือนเขาจะหุบเข้าไปด้านใน เพราะว่าตัวนี้มันมีออฟเซ็ตบวกนั่นเอง แน่นอนว่าล้อเนี่ยมันจะดูแล้วมันจะเหมือนล้อจะหุบเข้าไปข้างในนะครับ แต่ถ้าเกิดเราใส่เป็นออฟเซ็ตศูนย์นะครับ เป็นล้อที่แต่งนะครับผมเป็นออฟเซ็ตศูนย์นะ มันจะพอดีกับตัวซุ้มล้อครับ มันจะทำให้ทรงของรถเนี่ยดูสวยเพิ่มมากยิ่งขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับไม่ว่ากันอยู่ที่ใครชอบครับ อยากได้ล้อเดิมจัดให้ครับ หรืออยากจะตกแต่งออกมาเพื่อความสวยงามก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ กระจกของเรานะครับจะเป็นกระจกสีดำเงาแบบนี้นะครับ มีเฉพาะรุ่นสปอร์ตเท่านั้นนะ และไฟเลี้ยวในตัวแบบนี้นะครับที่มีให้เนาะอ่ะและที่สำคัญเลยเห็นด้านข้างที่อยู่ตรงนี้ไหม แน่นอนครับว่าคันนี้เนี่ยมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งถ้าเป็นรถสปอร์ตรุ่นธรรมดาราคา หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดพัน บาท จะไม่มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะ เออ Adaptive Cruise Control ก็ไม่มีเช่นเดียวกันนะครับ พูดง่ายๆว่าออปชันอะไรที่ตัวท็อปมี คันนี้เนี่ยมีให้หมดเลยครับ เพิ่มเงินอีกแค่ ห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเอง ท่านจะได้ออปชันที่เหมือนกับตัว Everest Wildtrak ราคาล้านเก้าเลยครับ พูดง่ายๆว่าซื้อรถล้านห้าแต่ได้ความคุ้มค่าเทียบเท่ารถราคาล้านเก้าเออ เป็นไง เพราะว่าคันนี้เนี่ยระบบความปลอดภัยเนี่ยจัดเต็มแน่นอนนะครับ ราวหลังคานะครับ สีดำแบบนี้แน่นอนว่ามีเฉพาะรุ่นสปอร์ตเท่านั้นนะครับ ถ้าเห็นราวหลังคาตัว Wildtrak ที่เป็นสีดำนั่นหมายความว่าผมเนี่ยได้ wrap สติกเกอร์หรือพ่นสีให้กับลูกค้านั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสปอร์ตจะเป็นสีดำแบบนี้มาให้เลยนะฮะในส่วนของตัวกันสาดเนี่ยบอมได้ติดตั้งให้กับลูกค้าแบบนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สวยงามมากๆสีดำเงาเนาะและฟิล์มนะครับขนาดอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันติดให้กับลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฟิล์มเนี่ยมันอาจจะดูใสๆไปสักหน่อยนะพี่แต่บอกเลยว่ากันแสง ยู วี ได้ดีมากๆนะครับหากลูกค้าท่านใดเนี่ยที่อยากจะได้ฟิล์มนะครับผมขนาดเบอร์ไหนก็ได้นะ อยากได้บานหน้า สี่สิบ รอบคัน หกสิบ หรืออยากได้หน้า สี่สิบ รอบคัน หกสิบ ด้านหลัง แปดสิบ ก็สามารถแจ้งบอมได้นะ อันนี้คือแล้วแต่การใช้งานแล้วแต่สายตาของพี่ๆแต่ละท่านนะครับ สายตาแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเนาะอ่ะถัดมาเลยจะเป็นในส่วนของตัวเบ้ารองมือจับตรงนี้นะครับสำหรับ เอเวอเรสต์ คันนี้ครับบอมติดตั้งให้นะครับเป็นในส่วนของตัวเบ้ารองมือจับนะครับผมเป็นสีดำเงา เป็นสีเดียวกับตัวมือเปิดประตูแบบนี้นะครับบอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยนะครับและข้างล่างตรงนี้จะมีสัญลักษณ์นะครับคำว่าสปอร์ตมาให้ด้วยนะบันไดข้างนะครับเป็นบันไดข้างมาจากโรงงานนะครับเป็นสีดำด้านต่อไปนะครับเดี๋ยวบอมจะพาไปดูในส่วนของตัวด้านท้ายรถกันบ้างนะครับว่าเขาจะมีฟังก์ชันอะไรเจ๋งๆมาให้ดูบ้างนะครับเดี๋ยวตามบอมมาเลย มาดูกันที่ท้ายรถกันต่อครับด้านบนที่เห็นนะตรงนี้เนี่ยจะเป็นสปอยเลอร์มาให้จากโรงงานเลยนะครับมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามแบบนี้นั่นเองครับและถัดมาด้านล่างนะครับที่เห็นนะตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวชุดไฟเลี้ยวของเขานะครับเป็นไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟถอยแบบ Full แอล อี ดี มาให้แล้วนะครับเนี่ยครับพอเวลาติดแบบนี้ปุ๊บมันจะสวยงามมากนะครับพี่ๆและคันนี้เนี่ยให้แบบครีบฉลามมาให้ทางด้านบนแบบนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราสามารถใส่เสาอากาศเพื่อเพิ่มในส่วนของตัวสัญญาณได้นะหรือจะไม่ใส่ปล่อยมันไว้แบบนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะและถัดมาด้านหลังที่เห็นนะตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของตัวชุดกล้องนะครับผมสามร้อยหกสิบองศาหรือเป็นกล้องท้ายรถของเรานั่นเองนะครับติดมาให้แบบนี้จากโรงงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับบอกเลยว่าฟังก์ชันครบๆครับและถัดมาด้านล่างนะครับที่เห็นอยู่เนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวชุดแต่งนะครับจากสำนักวิกเตอร์แบบนี้นะครับตัวปลายท่อของเขานะครับจะเป็นปลายท่อโครเมียมเป็นแบบเลขแปด infinity คือลูกค้าอยากจะได้เป็นแบบท่อคู่หรืออยากจะได้เป็นแบบ infinity แบบนี้ก็สามารถแจ้งบอมได้เช่นเดียวกันนะครับและแน่นอนครับ Everest Sport บวกแพ็กเกจสยามนะครับราคาล้านห้าทันทีนะฝาท้ายเนี่ยต้องเป็นไฟฟ้าแน่นอนอยู่แล้วนะครับเราสามารถเปิดได้จากภายในรถก็ได้นะครับเปิดจากรีโมทก็ได้นะเปิดจากด้านหลังก็ได้หรือเราจะ kick sensor หรือเตะเปิดก็ได้นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวบอมจะพามาดูระบบ kick sensor แล้วกันว่ามันสามารถใช้ได้จริงไหมเดี๋ยวเรามาลองดูไปพร้อมๆกันนะครับมาโอเค พร้อมนะครับสาม สอง หนึ่ง นี่ เป็นไงครับ kick sensor เนี่ยสามารถใช้งานได้จริงนะครับแล้วบอกเลยว่าใช้งานง่ายมากนะครับถ้าเรารู้จุดเซนเซอร์มันนะแรกๆเราอาจจะเปิดไม่ค่อยติดหน่อยนะเพราะว่าเรายังหาจุดเซนเซอร์มันไม่ค่อยเจอแต่ว่าถ้าใช้ไปนานๆปุ๊บเนี่ยเราจะหามันเจอเองนะครับพี่ๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งท้ายรถกันบ้างนะครับข้างในตรงนี้เป็นยังไงกันบ้างเนาะและที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือผมเนี่ยได้ติดตั้งเพิ่มเข้าไปให้กับลูกค้านะจะเป็นพรม หก ดี รอบคันแบบนี้เลยเออ เป็นสีดำเดินด้ายสีทองสวยๆแบบนี้นะครับเราปูให้ทั้งคันสวยๆแบบนี้เลยนะและด้านล่างนะครับก็จะมี U-Box มาให้แบบนี้เช่นเดียวกันนะครับเอาไว้เวลาใส่รองเท้านะครับพี่ๆสมมติว่าพี่ๆที่เป็นผู้ชายนะครับเวลาที่ไปเตะบอลใช่ไหมเออเราสามารถเอารองเท้ามาสับเปลี่ยนได้นะครับเอารองเท้าบอลไว้ตรงนี้แล้วเราก็ปิดไปปุ๊บถึงเวลาถึงสนามแล้วเนี่ยแล้วเราก็เปิดท้ายรถเอารองเท้ามาสับเปลี่ยนได้นะครับสะดวกสบายมากเลยนะและที่สำคัญเลยในส่วนของตัวภายในเนี่ยบอกเลยว่ากว้างขวางมากๆนะครับในส่วนของตัวเบาะหลังนะครับเราสามารถพับได้หลากหลายวิธีนะครับก็คือเราดึงสลักด้านหลังตรงนี้นะครับแล้วเราก็สามารถพับเบาะแถวที่สามแบบนี้ไปได้เลยนะครับนี่แน่นอนครับว่าการพับเบาะแบบนี้เนี่ยเราสามารถช่วยเพิ่มพื้นที่สัมภาระได้นั่นเองนะเรามีของที่เยอะมากจริงๆนะครับเราก็สามารถพับเบาะแล้วก็เอาของเนี่ยวางไว้แทนในส่วนของตัวเบาะแถวที่สามได้นั่นเองนะเออเป็นไงบอกเลยว่าภายในเอเวอเรสต์ของเราเนี่ยกว้างขวางมากๆนะครับเดี๋ยวบอมจะปิดในส่วนของตัวฝาท้ายแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของตัวภายในรถกันบ้างนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะไปดูกันเลยครับ ก่อนที่จะไปรับชมภายในคันนี้นะครับเดี๋ยวบอมจะสาธิตเกร็ดเล็กๆน้อยๆให้กับลูกค้าได้รับทราบกันนะครับพี่ๆท่านใดมีเด็กทารกหรือมีเด็กตัวเล็กๆบ้างครับอายุไม่เกินสักห้าขวบมีไหมครับเออวัยกำลังซนเลยเนาะอ่ะแน่นอนครับว่าพอมีน้องๆที่อยู่ในรถนะครับแน่นอนครับว่าน้องๆเนี่ยคือบางทีเนี่ยคือเขาอาจจะไม่ทราบในเรื่องของความอันตรายที่มันจะเกิดขึ้นภายในห้องโดยสารนะครับเขาอาจจะไปเปิดปิดประตูโดยที่เขาไม่ได้ตั้งใจก็เป็นไปได้ใช่ไหมครับและแน่นอนครับรถ Ford ครับเขาก็จะมีล็อกเด็กมาให้เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่ามันจะไม่มีตัวสะกิดเหมือนกับรถทั่วไปนะ <laughs> แต่ว่าเขาจะมีจุดซ่อนอยู่นะครับเอาไว้ป้องกันเวลาที่น้องๆเขาจะมาเปิดปิดเล่นในอนาคตนั่นเองนะครับเดี๋ยวบอมให้ดูหน้าตาของกุญแจก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับและตัวกุญแจเนี่ยเขามีความสามารถหนึ่งอย่างก็คือเราสามารถดึงในส่วนของตัวดอกกุญแจทางด้านล่างออกมาได้แบบนี้น้องบอมดึงมาทำไมมันเกี่ยวอะไรกับในส่วนของตัวเด็กอ่ะเดี๋ยวพามาดู นี่ครับ เราสามารถใช้ในส่วนของกุญแจตัวนี้นะครับล็อกเด็กได้นั่นเองนะครับวิธีการก็ง่ายๆครับผมพี่ๆมาดูใกล้ๆครับนี่เห็นนี่ไหมครับ นี่นะครับจะเป็นในส่วนของตัวสัญลักษณ์ล็อกเด็กนะครับดูให้มันเป็นเด็กนะพี่ไม่รู้ว่าเป็นเหมือนเด็กหรือเปล่านะเออเอาเป็นว่ามันสามารถล็อกเด็กได้โดยวิธีการเอากุญแจตรงนี้มาปุ๊บและเราก็ไขเข้าไปมันจะมีในส่วนของตัวลูกกุญแจด้านในตรงนี้นะครับและเราก็บิดมันไปแบบนี้ ชึบทางด้านซ้ายแค่นี้เองครับและเราก็ปิดรถ แน่นอนครับว่าพอล็อกเด็กแบบนี้ปุ๊บน้องๆเนี่ยจะไม่สามารถเปิดประตูออกมาได้ต้องให้ผู้ปกครองครับเปิดจากด้านนอกออกมาแบบนี้เท่านั้นแต่ถ้าใครไม่มีน้องๆอยู่ในรถนะครับคือเป็นผู้สูงอายุหรือว่าเป็นในส่วนของตัวบุคคลทั่วไปนะครับผมไม่จำเป็นต้องล็อกเด็กก็ได้นะครับก็คือถ้าเราสมมติถ้าเราลืมนะครับลืมว่าเฮ้ยเราล็อกเด็กอยู่เราก็เพียงแค่ปลดออกมาแค่นี้ครับเสียบเข้าไป แล้วก็หมุนชึบกลับมาเหมือนเดิมแค่นี้เองครับด้านในรถเนี่ยเราก็สามารถเปิดออกมาได้แล้วนั่นเองเนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะพามาดูภายในห้องโดยสารทางด้านหลังกันบ้างว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะพามาดูห้องโดยสารตอนหลังกันบ้างนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับก่อนที่จะไปรับชมเดี๋ยวบอมจะพับเบาะให้ดูนะครับว่ามันสามารถพับเบาะแบบไหนได้บ้างสมมุติว่าถ้าเราอยากจะขึ้นเบาะแถวที่สามใช่ไหมครับเบาะข้างหลังสุดตรงนี้นะเราพับเบาะง่ายๆครับก็คือเราดึงสลักด้านบนนี้เดี๋ยวบอมพามาดูใกล้ๆนะครับเราดึงแค่สลักด้านบนตรงนี้ขึ้นมานะครับเห็นไหมอ่าเราดึงขึ้นมาแบบนี้ปุ๊บเรากดสุดเลยนะครับปุ๊บนี่เบาะเขาจะพับแบบนี้มาครึ่งหนึ่งนะครับและเราก็สามารถเลื่อนในส่วนของตัวเบาะไปด้านหน้าแบบนี้ได้นั่นเองและเราก็ขึ้นไปแถวที่สามได้นะครับง่ายๆแค่นี้เลยนะแต่ถ้าเกิดใครอยากจะพับเบาะนะครับแต่จะพับเบาะให้มันแบบเรียบเลยเอาไว้แบบขนสัมภาระนะครับผมแบบเยอะๆเลยนะเราก็ดึงสลักตรงนี้เห็นไหมมันจะเหมือนตัวเอนหลังอ่ะ <laughs> เห็นไหมนี่ครับเราสามารถเอนหลังแบบนี้ได้อีกระดับหนึ่งนะแต่ถ้าเกิดเราไม่เอนหลังเราก็เพียงแค่กดเขาขึ้นมาแบบนี้ปุ๊บเบาะก็จะพับลงมาเรียบแบบนี้เลยมันเรียบขนาดไหนล่ะน้องบอมเดี๋ยวผมเปิดข้างหลังให้ดูดีกว่าจะได้ดูกว้างๆเนาะ นี่ครับพี่ เห็นไหม มันเรียบขนาดนี้แหละครับเออเราสามารถวางของที่เป็นของยาวๆได้นะครับคือขนาดหนึ่งเมตรเมตรยี่สิบเนี่ยเราสามารถวางได้เลยนะครับชิวๆเลยนะและถ้าเกิดเราพับเบาะแถวที่สองที่เป็นเบาะใหญ่นะครับผมด้านหน้าด้วยเนี่ยเราสามารถขนของได้ถึงบนหลังคานี้เลยนะครับบอกเลยว่าความจุเนี่ยเยอะมากนะไม่ธรรมดาสำหรับ Everest Sport คันนี้นะครับสำหรับด้านหลังนะครับต้องบอกเลยว่ากว้างขวางนะครับอย่างที่บอกไปนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในส่วนของตัวฟังก์ชันเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับที่เห็นอยู่ตรงกลางนะตรงนี้นะครับเห็นไหมมันจะมีปุ่มนะครับผมเอาไว้สำหรับปรับแรงลมแอร์ได้นั่นเองนะครับแอร์เนี่ยมันจะอยู่บนหลังคานะครับจะมีให้ฝั่งตอนผู้โดยสารด้วยเช่นเดียวกันนะถัดมาจากในส่วนของตัวฝั่งผู้ขับขี่นะครับและมีช่องชาร์จ ยู เอส บี มาให้ด้วยนะและในส่วนของตัวรายละเอียดตัวเบาะเนี่ยบอกเลยว่าสวยงามตามสไตล์สปอร์ตนะครับลักษณะของเบาะสปอร์ตนะครับก็สวยงามตามสไตล์สปอร์ตเลยนะครับเบาะเนี่ยเป็นหนังนะสีดำนะครับเดินด้ายสีดำนะครับและตรงกลางตรงนี้นะครับผมที่เห็นอยู่หน้าตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ผ้านะครับจะเป็นหนังนะครับเป็นหนังรูนะสามารถระบายอากาศได้นั่นเองเนาะบอกเลยว่าเวลาร้อนๆนะครับผมสบายๆเลยนะสำหรับเบาะแถวตอนหลังคันนี้นะครับแผงประตูนะครับก็จะเป็นสีดำสวยๆแบบนี้นะตามสไตล์สปอร์ตนะครับ ในส่วนของตัวที่พักแขนตรงนี้นะครับจะเป็นแบบ soft touch นะครับนิ่มมากๆเลยนะเวลาที่เราเท้าแขนแบบนี้ปุ๊บเดินทางไกลๆสบายๆเลยนะครับและก็มีในส่วนของตัวระบบล็อกมาให้ด้วยนะครับผมก็คือจะเป็นในส่วนของตัวปลดล็อกแล้วก็ล็อกรถนั่นเองนะครับเนาะ และตัวกระจกเนี่ยเราก็สามารถเปิดปิดได้แบบไฟฟ้าด้วยนะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูฝั่งผู้โดยสารทางด้านหน้ากันบ้างนะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ผู้ขับขี่ก่อนเลยนะครับ พวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านั่นเองนะครับ มีระบบ Adaptive Cruise Control มาให้ด้วยนะครับอ่ะพวงมาลัยของเราเนี่ยเป็นระบบ multifunction นะครับ และในส่วนของตัวจอผู้ขับขี่นะครับ จะเป็นจอขนาดใหญ่ แปด นิ้วนะครับ เป็นแบบดิจิตอลเลยนะ สวยงามมากๆนะครับ และถัดมานะครับในส่วนของตัวจอตรงกลางนะครับ จะเป็นแบบ Sync โฟร์ เอ ขนาดใหญ่นะครับ อัปเกรดมาให้ถึง สิบสอง นิ้วเลย เออ ปกติแล้วเนี่ยจอตรงกลางเนี่ยจะให้มาแค่ สิบ นิ้วนะครับ แต่ว่า Sport Package เนี่ยอัปเกรดมาให้มากถึง สิบสอง นิ้วเลยนะครับ จอสวยชัดนะครับ และที่สำคัญเลยมาพร้อมกับแอร์ที่แยกอิสระได้ซ้ายและขวานะครับ สามารถเชื่อมต่อระบบ Android Auto Apple CarPlay ได้นะ และสามารถชาร์จโทรศัพท์แบบ Wireless Charger ได้ด้วยนะ อ่ะ ตัวเกียร์นะครับ เป็นเกียร์แบบ หก สปีดแบบอัตโนมัตินะครับ สามารถ change เกียร์ได้ที่หัวเกียร์นะ บวกลบได้นะครับ ตามความเร็วเนาะ ในส่วนของตัวเบาะนะครับ ต้องบอกเลยว่ารายละเอียดเนี่ยดีมากๆเลยนะครับ เบาะนะครับเป็นเบาะสีดำนะครับ เหมือนกับแถวที่สองเลยนะ เออ คอนโซลตรงกลางเนี่ยเป็นคอนโซลที่หุ้มหนังมานะครับ ตามสไตล์สปอร์ตสีดำแบบนี้ทั้งคันเลยนะครับ คอนโซลเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่แบบดุดันนะ เออ จะเป็นสีดำทั้งคันแบบนี้เลยนะครับและสำหรับตัวเบาะเนี่ยยังไม่พอเป็นแบบระบบไฟฟ้าปรับได้นะครับผมทั้งผู้โดยสารตอนหน้านะครับผมแล้วก็ผู้ขับขี่ด้วยนะ แผงประตูตรงนี้นะครับเป็นแบบสีดำล้วนๆสวยๆแบบนี้เลยนะ แล้วก็ที่เท้าแขนเนี่ยแน่นอนครับว่าเป็นแบบ soft touch นะครับนุ่มสบายขับขี่ระยะไกลสบายมากนะครับและในส่วนของตัวปุ่ม control ต่างๆเป็นแบบระบบไฟฟ้ามาให้ทั้งหมดแล้วนั่นเองนะครับและอีกหนึ่งนะครับอีกหนึ่งเคสนะครับผมสำหรับคันนี้เองก็คือจะเป็นในส่วนของตัวนี้ครับตัวปลดล็อกรถแล้วก็ตัวล็อกรถเอง ตรงนี้เนี่ยเขาจะทำงานควบคู่กับระบบเปิดปิดฝาถังน้ำมันนะครับ เห็นไหมเออถ้าเกิดเราล็อกรถปุ๊บเนี่ยฝาถังน้ำมันจะไม่สามารถเปิดได้นะครับ เราต้องปลดล็อกก่อนนะครับ ฝาถังน้ำมันถึงจะสามารถเปิดและเติมน้ำมันได้นั่นเองนะครับอ่ะอย่างที่บอมบอกไปครับ เดี๋ยวบอมจะสาธิตวิธีการตั้งนะครับ ในส่วนของตัวระบบ Adaptive Cruise Control ให้ดูแบบคร่าวๆนะครับ ว่ามันใช้งานยังไงนะครับ เบื้องต้นนะ ตามบอมมาเลย และนี่คือหน้าตาของเขานะครับ ก็คือเวลาที่สตาร์ทรถเนี่ยหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งในส่วนของตัว Adaptive Cruise Control ให้ดูแบบคร่าวๆนะครับ ว่ามันตั้งยังไงนะ ตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของตัวปุ่มนะครับผมคำสั่งนะครับที่เราเอาไว้กดในส่วนของตัว Adaptive Cruise Control นั่นเองเนาะพอเรากดไปแบบนี้ปุ๊บนะครับ ตัวรถเนี่ยมันก็จะเขียนว่าพร้อมแล้วเห็นไหมอ่า เวลาที่เราขับไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีตัวเลขบอกข้างบนนี้นะครับ ว่าความเร็วเท่าไหร่นะครับ เราก็สามารถล็อกความเร็วตามนั้นได้เลยเนาะอ่ะ และเราก็สามารถเซตได้นะครับผมเห็นไหมเนี่ยเราสามารถกดเซตได้นะครับ แต่ว่ารถมันต้องวิ่งก่อนนะ ตอนนี้รถมันจอดอยู่มันยังไม่สามารถเซตได้นะครับ และเราก็สามารถปรับในส่วนของตัวระยะได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะเห็นไหมเนี่ยมันขึ้นระยะสองขีดใช่ไหมครับ ถ้าเราอยากจะเข้าไปใกล้อีกนิดนึงปุ๊บเราก็ปรับเป็นหนึ่งขีดแบบนี้นะครับ มันจะใกล้อยู่ประมาณนี้เลยไม่รู้ว่าจะมองเห็นหรือเปล่านะเออแต่ถ้าเกิดเราอยากได้ความปลอดภัยที่เราสูงเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นสี่ขีดแบบนี้นั่นเองนะครับ เห็นไหมมันก็จะไกลๆหน่อยนะเออมันก็จะปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ผมแนะนำว่าให้ปรับอยู่ที่สักประมาณระดับสามเนี่ยกำลังดีนะครับผมมันจะจับได้เร็วจับได้ไวมากกว่านะเออเนี่ยแหละครับ นี่คือระบบ Adaptive Cruise Control แบบคร่าวๆนะครับ มันจะเป็นลักษณะประมาณนี้ พี่ๆท่านใดนะครับ ที่ยังไม่เคยใช้ระบบนี้ก็ลองไปหัดใช้งานดูนะครับพอบอกเลยว่าการเดินทางช่วงเทศกาลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสงกรานต์ปีใหม่นะครับ สะดวกสบายมากครับพี่ๆ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการชมคลิปในวันนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่านี่เป็นอีกหนึ่งรุ่นยอดนิยมเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากจะได้รถเจ็ดที่นั่งราคาคุ้มๆนะครับ และฟังก์ชันครบๆแบบนี้นะครับ ย้ำกันอีกรอบนึงคันนี้นะครับ คือตัว Everest รุ่นสปอร์ตบวกแพ็กเกจนะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ และที่เห็นไปทั้งหมดนะตอนนี้เนี่ยคือยังไม่รวมในเรื่องของตัวชุดอุปกรณ์ตกแต่งนั่นเองนะครับสำหรับพี่ๆที่ดูถึงตอนนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกโปรโมชั่นให้นะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ออกโปรโมชั่นนะครับภายในเดือนนี้นะครับ ดอกเบี้ยของเขาเนี่ยเขาจะมีดอกเบี้ยพิเศษมาให้นั่นเองนะครับปกติแล้วเนี่ยตัวดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สอง บาทกว่า สาม บาทเลยนะครับ แต่ว่าฟอร์ดใจดีครับผมเขาให้ดอกเบี้ยพิเศษมาสำหรับลูกค้าที่ออกตัว Everest Sport คันนี้ครับอยู่ที่เพียงแค่ หนึ่งจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนระยะเวลา สี่ ปีนะครับ ลูกค้าก็รับดอกเบี้ยพิเศษแบบนี้ไปได้เลยนะครับ และหากลูกค้าท่านใดที่อยากจะตกแต่งเพิ่มเติมมากกว่านี้นะครับ อยากจะได้เป็นชุดล้อแม็กยางเพิ่มเติมเข้าไป หรืออยากจะได้เป็นชุดสุลต่านเพิ่มเติมเข้าไปเป็นเบรกเป็นอะไรเพิ่มเติมเข้าไปแบบนี้ที่ก็สามารถทักหาบอมได้นะครับ พิมพ์ ไอ ดี ไลน์ นะครับ พิมพ์คำว่า Bomford นะครับ เหมือนชื่อหน้า YouTube Channel นะตอนนี้เลยแต่ว่าไม่มีขีดกลางนะ พิมพ์คำว่า Bomford ไปได้เลย หรือโทรหาบอมได้ตามสติ๊กเกอร์ที่อยู่ทางด้านหน้าณตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวบอมจะเสนอในส่วนของตัวราคาให้นะครับ ผมว่ามันราคาเท่าไหร่เนาะเพราะว่าของตกแต่งแต่ละชิ้นนะครับมันไม่เท่ากันนะครับ มันไม่เหมือนกันเลยเนาะเอาไปว่าอยากได้แบบไหนพี่ๆลองเสนอมาเดี๋ยวบอมจะเสนอราคาไปให้รับรองว่าโดนใจอย่างแน่นอนนะครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกคนมากนะครับที่รับชมมาถึงณตอนนี้นะครับผมอย่าลืมนะกด Subscribe แล้วกดถูกใจคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับบอมยินดีที่จะรับฟังทุกๆคอมเมนต์นะครับและบอมตอบด้วยตัวเองทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะครับผมเอาเป็นว่าใครอยากได้รถคันนี้นะครับติดต่อหาบอมเดี๋ยวบอมจัดให้ครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ